สวัสดีครับ วันนี้พวกเราห้องม ห้าทับสี่จะมาแสดงละครเรื่องตำนานรักไม้ช็อตยุงครับเชิญรับชมได้เลยครับ ขอบคุณครับ
Welcome to the love story of Torch.
ณ ดินแดนอันไกลโพ้นเมื่อนานมาแล้ว ยังมีพระราชาและพระราชินีอันเลอโฉม ทั้งสองพระองค์ปรารถนาที่จะมีทายาทเป็นอย่างมาก และในที่สุดก็สมปรารถนา ทรงประสูติพระราชธิดาให้พระนามว่าขนมกล้วย และได้มีการประกาศวันหยุดเฉลิมฉลองพระราชอาณาจักร เพื่อถวายความภักดีต่อองค์หญิงน้อย แต่เรื่องราวของเราเริ่มต้นในวันของความปรีดานั้น
พระราชาและพระราชินีเสด็จแล้ว
ช่างโฉมงามจังเลยเพคะองค์หญิง งามเหมือนแม่เลยเพคะ
แม่แม่ พร้อมหน้าพร้อมตากันทีเดียวเชียวนะพระราชา แต่ข้ารู้สึกฉุนมากที่ไม่ได้รับการเชื้อเชิญมาในงานนี้ หวังว่าจะเป็นการเผลอมองข้ามกันไปแต่เพียงเท่านั้น
ช้าก่อน อย่าถือโทษโกรธกันเลย ท่านผู้มีฤทธิ์
โอ้ไม่หรอกแม่พนางคนดี เพื่อแสดงว่าข้าไม่ขัดเคืองโกรธเจ้า ข้าขอมอบพรให้กับพระธิดาของเจ้า เจ้าทุกคนจงฟัง เจ้าหญิงน้อยจะเติบใหญ่มีสิริโฉมงามดังพร เป็นที่รักของผู้ที่ได้ยลชม แต่ทว่าเมื่อเจ้าหญิงอายุครบสิบเจ็ดชันษา เจ้าหญิงจะถูกไม้ช็อตยุงช็อตมือ กลายเป็นหนึ่งใบรูปร่างอัปลักษณ์ไม่สามารถบอกใครได้ว่าตนเป็นเจ้าหญิง แต่ พระราชาที่เป็นที่รักของข้า ในฐานะที่ท่านและข้าเป็นเพื่อนรักกันมานาน ข้าขอมอบวิธีแก้คำสาปให้กับลูกของเจ้า จะมีเพียงจูมพิษของชายหนุ่มที่ลูกเจ้ารักเท่านั้น ที่จะสามารถช่วยลูกเจ้าได้
ทหารพวกเจ้าอีกแล้วใช่ไหมภายในอาทิตย์นี้พวกเจ้าจะไปกวาดล้างไม้ช็อตยุงให้สิ้นซากหากพบเห็นว่าบ้านใดมีให้บ้านนั้นมีโทษลงทัณฑ์ถึงความตาย
กาลเวลาผ่านไปเจ้าหญิงผู้เลอโฉมได้เติบใหญ่และสิริโฉมโสภาขึ้นเรื่อยๆ ทรงมีความร่าเริงซุกซนและสดใสอยู่เสมอ และถึงแม้จะเป็นเวลาใกล้ค่ำเจ้าหญิงก็ยังจะวิ่งเล่นเข้าไปในป่าลึกอย่างไม่เกรงกลัวใดทั้งสิ้น
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ
โอ้ยใครมาเรียกแต่เช้าวะต้องทำงานเลย
สวัสดีค่ะคุณยาย ทำไมท่านถึงดูไร้เรี่ยวแรงแบบนี้ล่ะ
ก็ข้าแก่แล้วแล้วยังอยู่บ้านคนเดียวงานบ้านงานเรือนก็ต้องทำคนเดียว อายุก็ปูนนี้แล้วเอ็งจะไม่ข้าเหนื่อยได้ยังไงล่ะ
เหรอคะงั้นเอาอย่างนี้ไหม วันนี้ข้าผ่านมาแถวนี้พอดี ให้ข้าช่วยท่านทำงานบ้างได้ไหม
เอาเงินละถ้าได้ก็ดีนะข้าไม่เกรงใจอะไรเอ็งหรอกเดี๋ยวเอ็งรอข้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวข้าจะไปเอาไม้กวาดมาให้
ได้ค่ะ คุณยายคะ ไอ้ไม้ส้มๆเหลืองนี่ไม้อะไรเหรอคะ
อ๋ออ๋อไม้ช็อตยุงอ่ะแถวนี้มันเป็นป่ายุงมันชุม
โอ้เจ้าหญิงน้อยผู้น่าสงสาร และแล้วเจ้าก็เป็นดังคำพรของข้า จงใช้ชีวิตของเจ้าอย่างไม่มีความสุขได้เถิด
เป็นไปดั่งคำสาปของแม่มดใจร้าย เจ้าหญิงกลายร่างกลายเป็นชายหนุ่มสูงใหญ่หน้าตาอัปลักษณ์และไม่สามารถเอื้อนเอ่ยเสียงใดๆได้
เอาแม่หนูไม้กวาดได้แล้วกวาดเสร็จก็รีบกลับบ้านกลับช่องเองไปว้ายนี่แกเป็นใครอะไอ้ขี้เร่ อ๋ออ๋ออ๋อนี่แกจะมาขโมยของกินข้าใช่ไหมฮะ ไปเลยนะ Who are you? Who are you? Who are you?
I am Mosquito Green. I am Mosquito Red.
I am Mosquito
This is a my tutor period equipment.
Yes, yes, yes.
เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้ง เจ้าหญิงผู้ซึ่งไม่รู้อะไรเลยกลับกลายร่างเป็นชายใบ้รูปร่างอัปลักษณ์ และเมื่อวิ่งหนีออกมาจากป่านั้นได้ เจ้าหญิงทรงหาทางเพื่อที่จะกลับเข้าไปอาณาจักรของตน แต่ทว่า
แกเป็นใครไอ้ขี้เลยนี่แกไม่รู้หรือนี่เป็นเขตห่วงห้ามแกเข้าไม่ได้หรอก ออกไป
หลังจากที่ชายใบ้หนีทหารหัวซุกหัวซนทำให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนถึงเช้าวันใหม่ ทำให้หิวโซและเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่ เจ้าหญิงได้พบกับกบตัวหนึ่งที่กระโดดเล่นอยู่ใกล้ๆต้นไม้
เจ้าทำอะไรข้าน่ะ ไม่ได้นะไม่ได้ เจ้าจะกินข้าไม่ได้นะ เจ้าอยากเกาะข้าเหรอ เจ้าคงถูกทอดทิ้งมาเหมือนข้าสินะ โอ้โหไม่ลองไงบ้างงั้นต่อไปนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
เหมือนความทุกข์นั้นจางหายไปครึ่งหนึ่ง เมื่อชายใบ้ได้เจอกับกบน้อยผู้เป็นมิตร ชายใบ้รู้สึกอบอุ่นใจขึ้น เมื่อรู้ว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าหญิงและกบน้อยได้สนิทกันมากขึ้น คงเป็นเพราะว่าเขาทั้งสองมีแค่กันและกัน เลยทำให้เจ้าหญิงผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนและหวั่นไหวได้ง่าย รู้สึกดีและอบอุ่นทุกครั้งที่เจ้ากบอยู่ด้วย มันอาจจะเรียกว่าความรักก็ได้ หากว่าเขาตอนนี้ไม่ใช่ผู้ชาย และกบตัวนี้ไม่ใช่กบตัวผู้ เป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดา
อ้าวไอ้อ้วนเอ็งมาทำอะไรแถวนี้อ่ะเอ็งไม่รู้ว่าที่นี่ถิ่นใคร
ใช่เว้ยที่เนี่ยถิ่นพวกเรา
ออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นข้าไปถึงเจ้า
เฮ้ยออกไปเลยด้วย
ออกไปดิ
ออกไป ออกไม่ออกวะไอ้เด็ก
ออกดิ ออกไป
เด็กสามคนหยิบก้อนหินตามพื้นปาใส่เจ้าหญิงในร่างชายใบ้กบเห็นก็เกิดความอยู่เฉยไม่ได้จึงกระโดดเข้า ปกป้องเจ้าหญิง แต่โชคร้ายที่ก้อนหินนั้นมันใหญ่กว่าตัวของมันพอสมควร เมื่อมันถูกปา จึงทำให้กระเด็นเข้าต้นไม้และเกิดบาดแผลตามตัว
ไม่เป็นไรใช่ไหมบ้าย ข้าคงอยู่กับเจ้าได้แค่นี้นะ ต่อไปนี้ก็ดูแลตัวเองดีล่ะอย่าให้ใครมาทำร้ายเจ้าอีก โชคดีนะไอ้ใบ้
ความโชคร้ายของเจ้าหญิงกลับมาอีกครั้งเมื่อเห็นกบน้อยตายไปต่อหน้าต่อตา เจ้าหญิงได้ปลดปล่อยความรู้สึกด้วยการร้องไห้และกอดศพเจ้ากบน้อยไว้แน่นๆ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆ ก็มีบางอย่างมาปกคลุมเจ้ากบน้อย ทำให้เจ้ากบฟื้นชีพ แต่คราวนี้มันกลับไม่ได้เป็นเหมือนเดิม แต่กลับกลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม เหมือนดั่งเจ้าชายเมืองใดเมืองหนึ่ง
เป็นอะไรหลายใบ้ข้าโกรธเพื่อนของเจ้าไง
หากแต่ไม่ใช่ความกลัว ที่เจ้าหญิงยังคงหนีเป็นเพราะว่าความหล่อของเจ้าชายนั้นมีมาก เขากลัวว่าเจ้าชายจะรังเกียจตนแล้วหนีไปอีก
นี่เจ้ารังเกียจข้าเหรออย่าเป็นอย่างนี้สิข้าเพื่อนเจ้านะ
และด้วยความไม่ระวังของเจ้าหญิงทำให้เผลอเหยียบก้อนหินที่เด็กเกเรสามคนทิ้งไว้สะดุดล้ม สายตาของทั้งสองประสานกัน มือหนาของเจ้าหญิงได้ลากชายใบ้จับใบหน้าของเจ้าชายเข้ามาใกล้ๆและจูบพิษเบาๆ
นี่เจ้าเป็นใคร
ข้าไง ไอ้ใบ้เพื่อนของท่าน
แต่เจ้าเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
คำสาปนี้เจ้าชาย ข้าขอบคุณท่านนะที่ช่วยปลดปล่อยคำสาปให้ข้า
ไม่ต้องขอบคุณข้าทำไม ขอบคุณความรักดีกว่าที่ช่วยปลดปล่อยคำสาปพวกเรา
หลังจากที่เจ้าหญิงและเจ้าชายได้กลับคืนร่างเดิม ทั้งสองก็ตัดสินใจกันจะกลับไปหาพระราชบิดาของเจ้าหญิงขนมกล้วย และบอกถึงความสำคัญของเขาทั้งสอง และรวมถึงเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น พระราชารู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ลูกสาวสุดรักของตนกลับมา หลังจากหายออกไปจากปราสาทเป็นเวลาหนึ่งปี ด้วยความดีใจ พระราชาจึงได้จัดงานอภิเษกสมรสขึ้น และได้ทำการรวบรวมพระราชอาณาจักรของทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นเจ้าหญิงและเจ้าชายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ไอ้แอปบอกมากินสตรอเบอรี่ So sorry I'm sad.
อาจุนไอจุนพี่จุน